สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำร้านโรตีนะครับ บังโรตีนะครับ ขายอยู่ ตอนเช้าก็ขายอยู่ตลาดน้อยที่แม่สายนะครับ ตอนเช้า โรตีเจ้านี้จะ แป้งจะหนา กว่าร้านอื่นนะครับ กินเข้าไปแล้วแบบเต็มปากเต็มคำครับเจ้านี้จะไม่เหมือนร้านอื่นเนี่ยแป้งจะบาง แต่ร้านนี้แป้งหนานะครับ เช้าๆก็ จะมีคนมานั่งกินปั่นจักรยานมานั่งกิน ชากาแฟแล้วก็สั่งโรตีกินนะครับ ที่ตลาดน้อยนะครับ แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งช่วง เย็นๆหัวค่ำเป็นต้นไปก็จะขายอยู่ตรง ถนนใหญ่ หน้าด่านอำเภอแม่สายนะครับใกล้ๆกับโรงแรมไทยทองนะครับ เจ้านี้นะครับ พูดไทยได้นะครับ พูดไทยได้ ใส่กล้วยใส่ไข่ได้หมดนะครับ ขายไม่แพงครับตกชิ้นละ10 บาทนะครับธรรมดา10 บาท โรตีเหลืองหนาน่ากินนะครับ ตอนเช้ามีคนมาซื้อเยอะนะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่แม่สายนะครับตลาดเช้า ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ